การเมืองไทยมีความน่าประหลาดใจหลากหลายเรื่องครับเราแทบไม่เชื่อว่าพรรคอันดับหนึ่งพรรคอันดับสอง8พรรคมารวมกัน312
ครับ
เสียงแต่ยังฝ่าสภาเพื่อโหวตนายกไม่ได้และถึงตอนนี้ต้องเปลี่ยนใหม่มาเป็นพรรคอันดับสองมาจัดตั้งรัฐบาล
และเป้าหมายสำคัญคือพยายามบอกว่านี่คือการจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ
เนี่ยดูไว้ดีนะ
ครับ
ลองไล่ให้คุณผู้ชมเห็นภาพจะได้ตากระจ่าง
ครับ
เพื่อไทยจับมือกับภูมิใจไทย
วันที่7 สิงหา
wording หลัก นะครับไม่ต้องจับอย่างอื่นและไม่ไปดูว่าเหตุผลอะไร เรามีความประสงค์จะทำงานการเมืองอย่างสร้างสรรค์ โดยเฉพาะในสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความขัดแย้ง โดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความพิเศษ
ครับ
ท่ามกลางความขัดแย้งทางการเมืองความขัดแย้งในสังคมและวิกฤตรัฐธรรมนูญก่อตัวเป็นปัญหา
ครับ
ของประเทศและประชาชนทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองเราจึงต้องการเสียงจากทุกพรรค
เริ่มเห็นสองอย่างคือ
เห็นแล้วนะ การเมืองสร้างสรรค์
การเมืองที่มีความพิเศษท่ามกลางความขัดแย้ง
ถูก
อันที่สองจะเพื่อการแก้วิกฤตครั้งนี้ต้องการสลายขั้วการเมือง
เห็นไหมล่ะ
คำว่าสลายขั้วเริ่มได้ยินแทนที่จะเป็นเรื่องข้ามขั้วที่คนวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มได้ยินเมื่อ9
ครับ
สิงหาคม
พี่วีเนี่ยเขียนสปีดมาก่อน เพราะฉะนั้นรู้นัยยะของการส่งผ่านว่าการจะแก้วิกฤตการเมืองนี้ได้ที่แถลงเมื่อวันที่9เนี่ยต้องสลายขั้วการเมืองดึงความร่วมมือจากทุกพรรคทุกกลุ่มทุกคนเพื่อร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลที่มีเพื่อไทยเป็นแกนนำและนายกรัฐมนตรีจากเพื่อไทย
ครับ วันที่7มีพูดถึงการเมืองที่มีความพิเศษวันที่10วันนี้ก็มีเรื่องของการเมืองที่มีความพิเศษ คือบอกว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่ภาวะปกติ มันไม่ใช่ภาวะปกติมันเป็นภาวะพิเศษที่ต้องสลายขั้วหรือว่าข้ามขั้วอะไรแล้วแต่เนี่ย
เขาเรียกว่าถ้าสมการถอดรูทออกมาเราก็จะเห็นว่าทำไมรัฐบาลหลังจากนี้ไป จะเป็นเหตุผลที่มาอธิบายกับประชาชนในการสลายขั้วสลายค่าย
ครับ
มันเป็นรัฐบาลพิเศษครับ
พิเศษ ไปดูแต่ละวันย่อยลงมาอีกทีให้เห็นแบบโฟกัสนะฮะวันที่7 สิงหาว่าไงครับโย
7 สิงหามันมีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว ทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์ตอนนั้นบอกว่าเสียงที่รวมกับ
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยนั่นนะมีเสียงของรัฐบาลของพรรคร่วมเกินกึ่งหนึ่งแล้วนะ
ซึ่งตอนนั้นพอแถลง212ทุกคนก็มีคำถามในใจว่าเมื่อบอกว่าเสียงเกินกึ่งหนึ่งก็คือ250เนี่ยแล้วอยู่ที่ไหนอีก มาถึงวันที่9มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว ก็
และต้องการทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์
สลายขั้วการเมือง
และ
เพื่อแก้ปัญหา3วิกฤต
วิกฤตรัฐธรรมนูญวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตความขัดแย้ง
ความขัดแย้ง ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มสงสัยอีกแล้ว ก็มัน228มันยังไม่ข้าม
แล้วเสียงมาจากไหน
ไม่ยามครึ่งครึ่งพอมาวันที่10เพิ่มมาอีก10มีเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้ว ก็ยังไม่เกิน
ก็จะทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์และต้องการสลายขั้วการเมืองและแก้ปัญหาวิกฤต3ด้านแต่ถ้าเห็นทั้งหมด3วันที่มีการแถลงพรรคร่วม
ครับ
เพื่อไทยยืนยันว่ามีเสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐบาลแล้ว
และแน่นอนครับเมื่อทางคุณไผ่ลิกของพลังประชารัฐออกมาให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจน
ครับ
ว่าจะยกทั้ง40เสียงของพลังประชารัฐโหวตให้กับแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย ความหมายหรือว่าความข้อสงสัยของที่บอกเกินกึ่งหนึ่งนั้นจบไปแล้วครับ
แน่
จบไปแล้วพร้อมๆกับเสียงที่ดังขึ้นก็คือรัฐบาลพิเศษ
<laughs>
<laughs> รัฐบาลพิเศษ
รัฐบาลพิเศษไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลที่มีเสียงอยู่เท่าเดิม
ครับ
และอาศัยเสียงโหวตในสภานะ และไม่เข้ามาร่วมรัฐบาลนะถ้าเป็นแบบนั้นเขาเรียกรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ
ครับ
เพราะเสียงที่มีอยู่ของพรรคร่วมรัฐบาลน้อยกว่าเสียงในกลุ่มของพรรคที่ไม่ร่วมรัฐบาลครับ เพราะฉะนั้นรัฐบาลพิเศษในนัยยะของเพื่อไทยเนี่ยมันต้องเป็นพิเศษพิเศษครับ
ซึ่งสอดคล้องกับคุณอุ๊งอิ๊งที่ส่งสัญญาณทางนี้นะประเทศไทยต้องไปต่อ
บอกว่าไงนะ
เพื่อไทยเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ โจทย์ของพรรคเพื่อไทยวันนี้คือการจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จเดินหน้าประเทศไทยแก้ไขแก้ของพี่น้องประชาชน อันนี้คือคุณอุ๊งอิ๊งส่งสัญญาณ
ส่งสัญญาณ
ครับ
ว่าเพื่อไทยจะเดินหน้าตั้งรัฐบาลให้สำเร็จให้ได้ และประเด็นก็คือว่าถึงตอนนี้ เส้นทางมันบีบให้เพื่อไทยต้องสลายขั้วครับ
ครับ
และการเป็นรัฐบาลที่เดินหน้าสลายขั้วเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งเขาคิดยังไง
คงประเมินแล้วว่าเสียงโหวตจากก้าวไกลน่าจะไม่ประสบความสำเร็จคือคุณอุ๊งอิ๊งก็ไปร่วม1 ใน 5ใช่ไหมเมื่อวาน5ท่านใช่ไหมจากเพื่อไทย
ชลน่านศรีแก้วภูมิธรรมเวชยชัยประเสริฐจันทรรวงทอง
1 2 3
สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
4แล้วคุณอุ๊งอิ๊ง
แพทองธารชินวัตร
เพราะฉะนั้น5คนเมื่อวานไปคุยกับคุณพิธา เลขาชัยธวัฒน์หรือว่าคุณพิจารณ์หรือว่าคุณ สิริกัญญาแล้วแต่เนี่ย
ครับ
ก็พอจะอ่านออก
ว่า
ว่าก้าวไกลไม่โหวตให้แน่นอน
นี่ไม่ต้องไปอ่านว่าเขาโหวตไม่โหวต
เขาไม่โหวต
เพราะตอนนี้ก้าวไกลเขาทำอะไรเขาทำ FC ธิปไตยครับออกแคมเปญว่าประชาชนและแฟนคลับของก้าวไกลน่ะ
ไม่ต้องการ
เห็นให้โหวตหรือไม่โหวตให้กับเพื่อไทยครับ
แน่นอนครับเมื่อประเมินแบบนั้นซึ่งเราเป็นก้าวไกลก็คิดมากเหมือนกันนะจะโหวตให้นะ จึงส่งสัญญาณนะเดินหน้ารัฐบาลพิเศษ
นั่นไหม
ก็คือรัฐบาลที่สายขั้วจำเป็นต้องกระโดดข้ามขั้วไปจับมือกับพรรครัฐบาลปัจจุบัน
นี่คือสิ่งที่สังคมอยากเห็นใช่ไหม
ครับ
การสลายขั้วสลายกลุ่มสลายสีสลายความขัดแย้งควรเกิดขึ้นในประเทศนี้แล้วเพราะสถานการณ์ตอนนี้ มันเป็นสถานการณ์พิเศษเราถึงต้องรัฐบาลพิเศษและบริหารประเทศในสภาวะพิเศษ
และพิเศษอย่างหนึ่งคือพิเศษเรื่องของกติกา ที่ต้องได้เสียงเมื่อก้าวไกลไม่โหวตก็ต้องได้เสียงจากสวแล้วใครคุมเสียงสวล่ะ
ครับ
ก็ต้องมีสสจากพรรคลุงมาเพิ่มเติมหรือว่ามีดึงพรรคลุงอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้คือสัญญาณ
ครับ
และก็ก่อนนั้นคุณภูมิธรรมก็พูดเองว่าไม่มีขั้วไม่มีลุงวันนี้อะไรก็ได้ที่ร่วมมือกันอันนี้คุณภูมิธรรมพูดชัดเจน และก็น่าจะบอกเรื่องของ
นี่ไง
ความหมายของรัฐบาลพิเศษไปฟังชัดๆที่มาของ
นี่ไง
รัฐบาลพิเศษครับ
เพราะฉะนั้นการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยผมเสนอว่าให้มันเป็นการจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ เพื่อจะแก้ไขปัญหาของประเทศ ไม่ใช่การเปลี่ยนขั้วแต่ว่าเป็นการสลายขั้วทั้งหมด อยากให้ทุกคนร่วมกันเพื่อจะหาทางออกเพราะนี่เป็นโอกาส ในการที่ทำให้ความขัดแย้งต่างๆ ที่มีอยู่ของประเทศเนี่ย20 กว่าปีเนี่ยมันสลายลงไป เพราะฉะนั้น
และแน่นอนครับคนที่พูดชัดเจนคือคุณภูมิธรรมนี่คือการจัดตั้งรัฐบาลพิเศษและโครงสร้างรัฐบาลพิเศษเป็นแบบนี้ครับเหตุผลทั้งหมดสรุปแบบนี้ฮะรัฐบาลพิเศษมันมาจากเหตุผลอะไรถึงต้องจัดตั้งรัฐบาลพิเศษ วิกฤตรัฐธรรมนูญ วิกฤตเศรษฐกิจ วิกฤตความขัดแย้งในสังคม3วิกฤตจำเป็นต้องมีรัฐบาลพิเศษและรัฐบาลพิเศษเมื่อเจอวิกฤต3วิกฤตต้องทำยังไงครับต้องสลายขั้วสลายขั้วเป็นอะไรครับเป็นวาระแห่งชาติคำว่าสลายขั้วเนี่ยเอามาจากไหนบ้างครับเสียงชาติไทยพัฒนาภูมิใจไทยพลังประชารัฐอันนี้มาแล้วส่วนอีก2พรรคนี้มาหรือไม่มาก็ต้องลุ้นกันต่อ
ดูว่าไอ้ใครไอ้
โซ่ข้อกลาง
สลักรถไฟอ่ะมันถอดตอนไหนหรือว่ามันหลุดตอนไหน
ครับ
ประเด็นมันก็คือทำไมมันต้องมีรัฐบาลพิเศษครับ
ไอ้นี่คำถามนี้แหละครับทำไมต้องมีรัฐบาลพิเศษที่คุณภูมิธรรมพูดถึง กติการัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ยสวคุมเกมอันนี้รู้นะ
กติกา
เสียงเนี่ยนายกต้องมีสวสนับสนุนนะ
ทำไมถึงมันเป็นแบบนั้นเพราะตอนร่างรัฐธรรมนูญและขอประชามติจากประชาชนนั้นสถานการณ์มันเกิดการเปลี่ยนผ่านของประเทศในช่วงหนึ่ง ในช่วงห่วงรัฐประหารและสถานการณ์ของประเทศครับ
และบทเฉพาะกาลแทนที่จะมี4ปีบทเฉพาะการของสวมี5ปีครับ
ใช่ 5 ปี
มันข้ามมา1ปีฮะ
ข้ามไป1 ปีมันเลยเป็นปัญหา
ครับ
มันไม่ได้เป็นวิกฤตของรัฐธรรมนูญครับแต่มันเป็นวิกฤตของคนที่เลือกมาตามรัฐธรรมนูญครับ มันจึงเป็นปัญหาอยู่ครับสว คือคนที่ปลอดจากพรรคการเมืองครับ แต่สวปัจจุบันถูกตั้งคำถามว่าตกลงพวกคุณน่ะ ทำงานอยู่ในสภาปลอดจากพรรคการเมืองจริงหรือเปล่าสมาชิกที่มีวุฒิภาวะต้องตอบคำถามนี้
ครับ
ประเด็นต่อมา รัฐบาลพิเศษมันผูกโยงกับเรื่องหนึ่งปฏิเสธไม่ได้เพื่อไทยก็ปฏิเสธไม่ออก
ไอ้นี้ผม ว่าที่ยืดเยื้อก่อนหน้านี้หรือว่าสุดท้ายต้องฉีก MOU 8 พรรคที่มีก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยมันมาจากข้อ
คือ
2 ด้วยแหละที่ต้องมีรัฐบาลพิเศษคือผูกโยงกับปมของคุณทักษิณกลับบ้านผมว่าปฏิเสธไม่ได้เราพูดตลอดถ้าไม่มีกรณีของเงื่อนไขว่าคุณทักษิณกลับบ้านเนี่ย
นี่
ผมว่าเพื่อไทยเนี่ยจะมีความอิสระในการจัดตั้งรัฐบาลมากกว่านี้
โอ้โหไม่ต้องรอสัญญาณ <laughs> ไม่ต้องทำไปแก้ไป
ใช่
ไม่ต้องทำไปเสียหน้าไป
คือการตัดสินใจว่าจะกลับวันที่ 10 และไม่กลับเนี่ยมันมีผลมาจากนี่แหละ
นี่แหละ
การจัดตั้งรัฐบาลพิเศษนี่แหละ
บอกแล้วว่าโทนี่มีฤทธิ์ เห็นไหมล่ะ
ถูกต้องไหมล่ะ
รัฐบาลพิเศษจึงผูกติดกับเรื่องที่สองอย่างแก้กันไม่ออกเช่นเดียวกันนั่นคือ ต้องผูกกับปมคุณทักษิณกลับบ้าน
อันที่ 3
จึงออกมาเป็นแนวนโยบายว่าเป็นรัฐบาลสลายขั้วความขัดแย้ง
ซึ่งนำไปสู่ปัจจัยที่ 3 ว่าด้วยการสลายขั้วว่าเมื่อเป็นรัฐบาลพิเศษเนี่ยมันต้องพิเศษจริงๆไม่ใช่จัดกลุ่มในฝ่ายค้านเดิมหรือว่าฝ่ายรัฐบาลเดิมมันต้องข้ามไปคนอีกขั้วหนึ่ง
ครับ ครับ
ถึงเขาจะเรียกว่าพิเศษเวลาพี่โอไปสั่งอาหารเนี่ยขอพิเศษเนี่ยก็คือไม่ใช่เรื่องปกตินะ
ผมขอเติมเพิ่มเลือดและเพิ่มเนื้อครับที่ไม่เพิ่มอย่างเดียวคือวิญญาณครับก็หาวิญญาณไม่ได้
ไม่ใช่ครับ ก็คือว่าต้องสลายขั้วคว่ำครับ ไปอีกขั้วหนึ่งอันที่สี่เพื่อไทยผนึกขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ยเพื่อปะทะก้าวไกล
บอกแล้ว
ปะทะก้าวไกลโดยตรงนะ
ปะทะกันแน่นอนเพราะหลังจากนี้ตอนนี้ก็ปะทะแล้วเนี่ยนี่ดูสสก้าวไกลอย่างเสียงประชาชนอย่างโหวตไม่โหวตกับเพื่อไทยแล้วคุณดูในสถานการณ์หลังจากนี้ไปการเมืองหลังจากนี้ ถามว่าพรรคเดิมๆที่มีอยู่ใครจะต่อกรกับสายสีส้มได้
ครับ
มันมีรถไฟสายสีแดงสายเดียวครับที่สู้กับสายสีส้มได้
ครับ
สีฟ้าสีเขียวสีอื่นๆสู้ไม่ได้ครับ
เพราะฉะนั้นแน่นอนครับในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเพื่อไทยก็ต้องวางยุทธศาสตร์จุดยืนของพรรคให้ชัดเจนว่าคู่แข่งสำคัญเขาคือใครแน่นอนครับคู่แข่งสำคัญของเพื่อไทยต่อไปนี้ก็คือก้าวไกลเพราะฉะนั้นถึงวันนี้การจัดตั้งรัฐบาลนี้ก็ต้องเป็นรัฐบาลพิเศษรัฐบาลที่รวมขั้วที่อยู่ตรงข้ามก้าวไกลทั้งหมดให้มาอยู่ภายใต้แกนนำของเพื่อไทยเพื่อที่การเลือกตั้งครั้งหน้า จะปะทะกับก้าวไกลอย่างตรงไปตรงมานะครับ